เพื่อนๆครับ BITCOIN ยังคงทรงตัวที่ 95,000 ดอลลาร์แต่มีสัญญาณการกลับตัวใน Time Frame Week เกิดขึ้นครับสถิติบ่งบอกว่า BITCOIN จะร่วงตั้งแต่ 20 ถึง 50% ครับมาพร้อมกับข่าวที่รัฐบาลสหรัฐโอนกว่า 20,000 BITCOIN เข้ามาในกระดานเทรด ฉะนั้นแล้วเราจะต้องลดความ FOMO ลดลงครับในฝั่งของ Altcoin Season เองยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะน้องหมูเด้งเองครับ ดีดตัวกว่า 100% ภายในวันเดียว แผนเทรดที่ผมอัปเดตไว้ในกลุ่ม ดิสคอร์ด เนี่ยนะครับก็ไล่เก็บน้องหมูเด้งมาอยู่เรื่อยๆ แต่ผมเนี่ยพลาดโอกาสนะ เพราะว่าผมเล่นสั้น แอบคัดน้องหมูเด้งไปก่อน มีแค่เพื่อนๆที่ถือยาวนะครับ ในกลุ่มเทรดเองก็บวกกว่า 100% ภายในวันเดียวครับ ฉะนั้นเราอย่าลืมเก็บกำไรทิปให้เป็นกำไรจริงกันด้วย ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ต่อจากนี้ให้ฟังกันครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 เดือน 12 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้จะมาเจาะลึกถึงประเด็นที่ BITCOIN มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นครับ และก็ในฝั่งของ Altcoin Season เอง อย่าลืมเก็บกำไรทิปให้เป็นกำไรจริงกันด้วยนะครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับเพื่อนๆ ผมขอเพียงแค่คนละไลค์เท่านั้นนะครับ ใครที่เพิ่งได้มารับชมผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ และก็ใครที่ support YouTube เดือนละ 600 บาทครับเพื่อนๆ กดสมัครได้เลยนะ จะมีการอัปเดตแผนเทรดที่ชุมชนนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เทรดที่ OKX ภายใต้ลิงก์ feecrypto หรือคลิกที่ลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมนะครับ เพื่อนๆมาแจ้ง UID ได้ที่ ดิสคอร์ด ได้เลยนะครับ จะมีกติกาในการเข้าห้องและแจ้ง UID ครับ ใครที่มี Asset หรือสินทรัพย์ในบัญชีมากกว่า 100,000 เหรียญ ผมจะมีค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดมากกว่าทาง OKX แจกให้เพื่อนๆด้วยครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมยังมีกิจกรรมล่าสุดของทาง VIP ด้วยนะครับ ใครที่ฝากมากกว่า 100,000 เหรียญ เพื่อนๆครับจะมีกิจกรรมในการร่วมสนุกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลโบนัส USDT ฟรี และก็กิจกรรมนะครับภารกิจต่างๆ ในการรับ USDT ฟรีเช่นเดียวกัน และยังมีของรางวัลจากทาง OKX ส่งตรงถึงบ้านให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ OKX เนี่ยเขาจะให้รางวัล VIP 1 ให้กับเพื่อนๆ แต่ผมจะเพิ่มรางวัลให้สำหรับช่องของผมเท่านั้นนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนนะที่เทรดผ่านทาง OKX นะครับ ก็จะได้ห้องแผนเทรดต่างๆ และวันนี้ผมมีการอัปเดตนะครับนัด stream ให้กับเพื่อนๆด้วย เพราะว่าผมเห็นสัญญาณบางอย่างที่เราจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเทรดต่อจากนี้แล้วครับเพื่อนๆในฝั่งของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาได้มีการโอน bitcoin กว่า 19,800 bitcoin เข้ามายัง Coinbase ครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ครับว่ารัฐบาลสหรัฐโอนมาเพื่อขายหรือเพื่อทำอะไร อาจจะเป็นกลยุทธ์ต่างๆ ของกองทุนหรือเปล่านี่ผมก็ไม่สามารถตอบได้ เป็นเพียงแค่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังเอาไว้ เพราะว่าการโอนเข้ามากว่า 19,000 bitcoin แบบนี้เนี่ยมาพร้อมทั้งสัญญาณ Fear and Greed Index ที่ยังอยู่ในภาวะที่มีความโลภแบบนี้ ตามสถิติก็บ่งบอกอยู่แล้วครับว่ามีโอกาสที่จะร่วงตั้งแต่ 10 จนถึง 30% นอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยผมยังมีสถิติตามสัญญาณการกลับตัวที่จะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ด้วยนะครับเรามาดูกันก่อนในฝั่งของ Fear and Greed Index เมื่อไหร่ก็ตามที่มีภาวะความโลภแน่นอนครับสักวันหนึ่งเขาก็จะปรับสู่ภาวะที่มีความกลัวเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เป็นเพียงแค่สัญญาณที่เราจะต้องระมัดระวังเอาไว้เป็นเพียงแค่ข้อมูลที่เราต้องไปเตรียมตัวนะครับรัดกุมในแผนเทรดของเราปรับกลยุทธ์ในการเทรดของเราต่อจากนี้นะครับจะเห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยใน Time Frame Week ผมเอาให้ดูชัดๆเลยในกันนะครับมาเจาะลึกกันในประเด็นของ Time Frame Week กันก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin ใน Time Frame Week มีสัญญาณการกลับตัวพี่เพื่อนจะเห็นได้จากชุดนี้นะมีการย่อพักตัวในชุดแรกก่อนนะครับในช่วงนี้นะเพื่อนๆ ก็มีการร่วงประมาณ 26% แต่ยังไปต่อได้เพราะว่า Stochastic ใน Time Frame Week ในตอนนั้นเนี่ยนะครับกลับลงมาที่เซตที่โซน oversold เพื่อนๆจะเห็นในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้เลยนะครับและ Bitcoin เนี่ยมีการ rebound ปรับตัวขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับและก็ค่อยร่วงอีกรอบหนึ่งจะเห็นได้ว่ามันผันผวนมากพอสมควรนะครับก็จะมีการดีดตัวขึ้นไปย่อลง 26% และดีดตัวอีก 50% แล้วค่อยร่วงอีก 50% เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันผันผวนมากๆนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ย Sto เนี่ยกลับมา reset ที่โซน oversold เลยนะครับลากยาวกินระยะเวลานานพอสมควรและต่อมาครับมีในช่วงนี้ที่เป็นสัญญาณการกลับตัวนะผมเอาให้ดูเพียงแค่สถิติตามสัญญาณการกลับตัวนะครับเป็นช่วงนี้ราคา Bitcoin นะครับร่วงจาก high ล่าสุดเนี่ยประมาณ 24% นะครับก็คือตั้งแต่ 24 จนถึง 55% ที่เราได้เห็นกันนะครับซึ่งในชุดปัจจุบันแตกต่างออกไปนะผมใช้คำว่าแตกต่างออกไปนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในหลากหลายช่วงเนี่ย ในส่วนของ Stochastic ใน Time Frame Week เนี่ยไม่ได้อยู่ จุดด้านบนหรือ overbought แบบจ๋าๆนะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้อยู่แบบจ๋าๆนะเพื่อนๆเห็นไหมนะครับเนี่ยมันลงมา reset แล้วนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยช่องว่างที่ Stochastic ใน Time Frame Week เนี่ยจะปรับตัวลงมาด้านล่างเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆมันมีช่องว่างค่อนข้างเยอะมากๆผมไม่รู้ว่ามันอาจจะลงลึกกว่าสถิติที่เคยเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอโฟกัสกันที่หน้างานอีกทีนึงแต่ว่าสัญญาณการอ่อนแรงเนี่ยเริ่มถาโถมเข้ามาแล้ว MACD ใน Time Frame Week เนี่ยพออ่อนตัวปุ๊บนะครับหลังจากนั้นก็ เริ่มร่วงซึ่งกินระยะเวลาหลายสัปดาห์พอสมควรนะเพื่อนกว่าที่เขาเนี่ยจะกลับตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเอาหลังจากที่มันอ่อนตัวนะนี่กินระยะเวลาประมาณ3เดือนนะฉะนั้นแล้วถ้าเขากินระยะเวลานานกว่า3เดือนเนี่ยนะเพื่อนจะลากยาวไปจนถึงช่วงเดือน กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะกว่า Bitcoin หรือ crypto เนี่ยอาจจะกลับมาเป็น bull run ที่รุนแรงอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้ครับเราก็ลองมาดูใน Time Frame Daily ครับว่า Bitcoin เนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดนะครับในฝั่งของ EMA ที่เราได้โฟกัสกันซึ่งแน่นอนจุดในการย่อพักตัวเนี่ยผมได้บอกไปแล้วนะว่าผมมองหลากหลายจุดไม่ว่าจะเป็นช่วง 90,000 นะครับและก็ 85,000 นะครับและลากยาวไปที่ 80,000 ดอลลาร์ซึ่งผมว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับในช่วง 80,000 เพราะว่าเป็น gap ที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดต่างๆเนี่ยเป็นจุดที่ผมว่าเป็นจุดที่รองรับราคา Bitcoin ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในฝั่งของ Time Frame Daily เนี่ย สัญญาณเนี่ยมันไม่ได้น่ากังวลมากนะครับมันก็ร่วงได้ถึงประมาณ 3 จุดนี้ฉะนั้นโอกาสในการร่วงเนี่ยผมจะลองวัดให้จากชุดปัจจุบันเลยนะครับ ก็ผมแอบมองเป็นร่วงไปสักประมาณ 20% ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ไม่น่าจะร่วงถึง 40% ขนาดนั้นนะเพราะมันจะเสียโครงสร้างในภาพใหญ่ผมมองว่านะครับน่าจะไม่หลุดประมาณ 80,000 ถ้า Bitcoin มีการร่วงแรงจริงๆนะครับผมก็มองเป็นเคสนี้ซะมากกว่า เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี trend line ที่รองรับราคาอยู่เนี่ยเห็นไหมถ้าเขาลงมาถึง 80,000 ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร ฉะนั้นแล้วนะครับอย่าลืมโฟกัสเป็นจุดๆไป ว่าเราจะช้อนจุดไหนเมื่อไหร่ สัญญาณการกลับตัวใน Daily ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เราจะทำยังไงต่อจากนี้นะครับเราจะ FOMO ตอนช่วงปัจจุบันเลยดีหรือเปล่า ซึ่งเรามาต่อน้องหมูเด้ง จริงๆแล้วน้องหมูเด้งเนี่ยเป็นแผนที่ผมสะสม spot มาอยู่เรื่อยๆนะแต่ผมพลาดที่ผมดันไปเล่นสั้นนะไม่ใช่เพื่อนๆที่ถือยาวนะครับผมได้บอกว่าเราจะเก็บกำไรน้องหมูเด้งเนี่ยมาสุดท้ายนะครับตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมา ซึ่งชุดที่เราเก็บน้องหมูเด้งกันไปเนี่ยจะเป็นในช่วงกรอบนี้เลยครับเพื่อนๆในฝั่งของเอาคอยกันบ้างนะครับก็จะเป็นชุดนี้เลยที่ผมสะสมน้องหมูเด้งมาเต็มไม้เต็มมือนะครับในช่วงชุดนี้ ก็ถ้าผมถือต่อแล้วไม่ยอม cut เนี่ยนะครับ จะมีเพื่อนๆในกลุ่มนะยังคงถืออยู่นะครับก็จะบวกเป็น 100% แล้วในฝั่งของ spot แบบ pure ๆนะครับก็จะเป็นชุดนี้เห็นไหมครับว่าเราบวกกันมา 100% นะครับผมไป cut ตอนที่ผมเนี่ยกำลังเดินทางนะเพื่อนๆก็พลาดโอกาสมากๆ และก็ผม cut เพราะว่าเขาเนี่ยมีการไปหลุดแนวรับสำคัญจากแท่งเทียนชุดนี้นะครับเนี่ยไอ้แท่งแดงๆแท่งนี้แหละนะครับที่ทำให้ผมปิดไปในตอนนั้นนะที่หน้างานตอนนั้นนะ คือเป็นจุดที่ผมเสียใจที่สุดตั้งแต่เทรด crypto มาเลยนะครับก็คือการ cut น้องหมูเด้งทั้งๆที่ผมเนี่ยตั้งใจจะถือน้องไว้นะเพราะว่าผม DCA มาตลอดเลยนะครับก็เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็โชคดีนะที่เขายังคงถืออยู่นะก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆหลายคนก็ตกใจเลยนะเพราะว่าเขาดีดตัวกว่า 100% นะครับก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยแล้วกัน ซึ่งเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ไอเดียในการเทรดแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพียงแค่ support ผมทาง OKX นะครับเพื่อนๆสามารถมากติกาได้ที่ห้อง ดิสคอร์ด และแจ้ง UID ได้เลยนะครับใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชีมากกว่า 100,000 เหรียญผมจะอัพระดับ VIP ให้กับเพื่อนๆเพิ่มขึ้นด้วยนะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับก็จะได้ห้องแผนเทรดของผมด้วยนะครับและก็วันนี้เรามีการอัปเดตตลาดล่าสุดว่าเราจะทำยังไงกันต่อไป เพราะว่าผมเห็นสัญญาณในฝั่งของเอาคอยที่เราจะต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์แล้วนั่นเองครับมาต่อกันที่ซุยนะครับซุยเนี่ยไม่ยอมลงนะทั้งที่ผมรอย่อนะครับซึ่งแท่งเทียนก็เป็นแท่งกลับตัวและ MACD ก็ยังคงอยู่เหนือศูนย์ซึ่งถ้าซุยเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับผมจะลองวัด target ให้นะครับเป้าของซุยเนี่ยอยู่ประมาณ 4.2 และ 4.5 ดอลลาร์นะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยอาจจะต้องเริ่มโฟกัสในการเก็บกำไรแล้วนะครับมาต่อกันที่ XRP ครับซึ่ง XRP แน่นอนครับผมได้บอกไปแล้วว่าผมมองเป็นการย่อเพื่อที่จะไปต่อสถานเดียวนะครับซึ่งจุดในการย่อก็มีหลากหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นคนที่เทรดสั้นๆนะครับจุดในการย่อก็ไม่ควรหลุด 2.4 นะครับหรือในภาพใหญ่นะครับถ้าเขาย่อแรงหน่อยตามภาพ Daily นะก็จะย่อได้ถึงประมาณช่วง 1.7 นะครับแต่ผมยังคงมองไปต่อที่3 ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยสำหรับ XRP ครับ แล้วก็ในฝั่งของ PYTH นะครับ ผมไล่เก็บ PYTH เนี่ยมานานมากๆ และกับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็บวกมาประมาณ 33%นะครับซึ่งจริงๆแล้วถึงจุด TP แรกของผมแล้วนะก็ได้มีการบอกเพื่อนๆเนี่ยให้เริ่มเก็บกำไรได้แล้วนะเพราะว่า altcoin เนี่ยเริ่มถึง supply zone ล่าสุดแล้วนะครับแต่ผมยังคงมอง altcoin เนี่ยจะยังไปต่อแต่จะต้องเป็นจุดที่เราจะต้องโฟกัสในการเก็บกำไรเช่นเดียวกันนะครับมาต่อที่เฟสครับซึ่งในฝั่งของเฟสเนี่ยเราได้มีการไล่เก็บกันไปตั้งแต่ชุด sideway นะแล้วก็รอเบรกนะครับในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มถึง supply zone เช่นเดียวกันนะครับยังไงอย่าลืมเก็บกำไรในฝั่งของเฟสด้วยนะครับอาจจะมีการย่อพักตัวก่อนโพลีกอนนะครับซึ่งผมจะมองเป็นชุดในการไปต่อนะครับยังไงก็ถ้าไม่ได้หลุดประมาณ 0.71 นะครับยังมองโอกาสไปต่อที่ 0.82 นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายที่ Dogecoin นะครับก็กำลัง sideway อยู่เนาะอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าเรารอโฟกัสเพียงแค่ low ล่าสุดนะครับยังมองโอกาสที่ Dogecoin เนี่ยจะ sideway เพื่อที่จะยังไปต่อได้อยู่นะครับถ้าหลุด low นี้รอโฟกัสอีกทีประมาณ 0.3 เลยนะครับเพื่อนๆครับแน่นอนในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง altcoin season แต่อย่าลืมเก็บกำไรทิปให้เป็นกำไรจริงกันด้วยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับตัวเข้าสู่ช่วง altcoin season หลังจากนั้นก็จะกลายเป็น Bitcoin season เช่นเดียวกันครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาอย่าลืมเก็บกำไรทิปให้เป็นกำไรจริงผมยังคงมองโอกาสสำหรับ altcoin บางเหรียญจะยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้นนะครับมองเป็นการย่อเพื่อที่จะไปต่อส่วนบางเหรียญเนี่ยก็ควรจะต้องเก็บกำไรมาแล้วเช่นเดียวกันหลังจากนี้เนี่ยผมจะมีการอัปเดตนะครับแผนเทรดต่างๆไว้ในกลุ่ม ดิสคอร์ด ซึ่งจะมีการอัปเดตภาวะตลาดต่อจากนี้ที่ผมเห็นสัญญาณบางอย่างที่เราจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเทรดครับผมจะอัปเดตสำหรับกลุ่ม Member OK เท่านั้นเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาพูดคุยกันได้ผ่านทาง ดิสคอร์ด นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นหอฉลามที่เกาะวันกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ